สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปพักใหญ่ๆเลยนะคะ ก็จะติดช่วงโควิดด้วยเราก็ไม่ได้มีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆ มาอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนะคะ เป็น คลีนซิ่ง ผักนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็มีมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่ว่าตอนนั้นอ่ะมันจะเป็นแบบราคาแพงอยู่อาจจะต้องนำเข้าหรือว่าฝากเขาหิ้วเป็น pre-order มานะคะ ปีที่แล้วเนี่ยราคามันก็สูงอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย กว่าบาท หกร้อย เจ็ดร้อย ห้าร้อย เลยนะคะ แต่ตอนเนี้ยในไทยเรามีแล้วนะคะ อันนี้ไปซื้อมาจากร้านวัตสันได้มาในราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ วัตสันนั้นก็จะมีสีเขียวนะคะ เป็น คลีนซิ่ง ผัก แล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสีแดง คลีนซิ่ง มะเขือเทศนะคะ วันนี้จะเอา คลีนซิ่ง ผักมาให้เพื่อนๆรีวิวให้ดูกันนะคะ ตัวนี้เป็นของ Wonder Bath นะคะ Super Vegetox Cleanser นะคะ เป็นสูตรสี green เป็น Bubble Cleanser จากน้ำผักและผลไม้เข้มข้น สิบห้า ชนิดด้วยกันนะคะ ในตัวนี้ ตัวนี้จะขนาดอยู่ที่ สามร้อย มิลนะคะ เดี๋ยวมาเปิดข้างในกันให้ดูนะ ตัวนี้นะคะก็เป็น คลีนเซอร์ ผักนะคะ ก็มันจะแตกตัวเป็นผงฟูบนใบหน้าเรานะคะ เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะคะว่าเราจะเป็นคนผิวมันตรงช่วง T-zone นะ สำหรับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าประสิทธิภาพของเขาเนี่ยมันเหมาะสมกับผิวแบบไหนกันนั่นเองนะ เพราะว่าเคยเห็นบางคนบอกว่าใช้แล้วก็แพ้หรือว่าผิวแห้งก็มีนะ เดี๋ยวจะใช้ให้ดูกันครั้งแรกเลยแล้วก็จะบอกเลย ในขวดของเขานะคะจะเป็นในกล่องก็จะเป็นอันนี้นะคะ เดี๋ยวบอกกันอีกทีนะคะว่าเราได้มาในราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทที่วัตสันนะคะ เพื่อนๆก็อยากลองตอนนี้มีแบบซองด้วยในเซเว่น คือเราไปซื้อแบบขวดมาแล้ว แล้วถึงถึงมารู้นะคะ ว่าที่เซเว่นมันมีขาย ถ้าใครอยากลองก่อนแล้วก็ไม่อยากเสียตังค์แพงๆเนี่ยก็ลองไปหาซื้อที่เซเว่นกันดูนะคะ อันนี้นะคะ ในขวดจะเป็นแบบนี้มา แล้วเราก็จะใส่ฝาปั๊มลงไป แพ็กเกจเขาก็ค่อนข้างจะดูแบบมาตรฐานดูดูดีอยู่นะคะ มีแยกขวดปั๊มด้วย มีแยกฝาปั๊มให้นะคะ เดี๋ยวมาดมกลิ่นให้ดูนะคะว่าผักสิบผลไม้สิบห้าชนิดเนี่ยมันจะกลิ่นจะขนาดไหน ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวเลยนะคะ กลิ่นจะออกแบบ fresh fresh ด้วยซ้ำไป กลิ่นจะแบบมะนาว สดชื่นด้วย ตอนตอนแรกที่คิดนะคะ ก็คือคิดว่ามันจะต้องเหม็นเขียวแน่ๆ อันนี้เราจะลองกับหน้านะคะ ตอนนี้ก็คือตอนเช้าเราก็ใช้เครื่องสำอางปกติเลย รองพื้นปกติเลยนะคะ จะมาทดลองวิธีการทดลองของวันนี้ก็คือเราจะใช้อันนี้เลยนะคะ ยังไม่เช็ดโทนเนอร์จากเครื่องสำอางด้วย เราจะใช้อันนี้ดูแล้วทิ้งไว้แล้วทีเนี้ยก็จะมาลองล้างออกด้วยน้ำเปล่า เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาลอง คลีนซิ่ง โดยโทนเนอร์ที่เราใช้อยู่นะคะ เช็ดเครื่องสำอางดูซิว่ามันจะสามารถเอาเครื่องสำอางเนี่ยออกไปได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ อันดับแรกนะ เดี๋ยวเราขอใส่ขวดให้มันดีๆก่อนนะ โอเค พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยดีกว่า แล้วก็บีบใส่มือไปนะคะ กลิ่นไม่เหม็นเขียวนะคะ กลิ่นแบบสดชื่นเหมือนแบบมะนาวด้วย ไม่อิ่วนะคะ เราก็ละเลงมันไปบนใบหน้าของเรา เว้นรอบดวงตานะคะ เม็ดฟูก็เริ่มทำงานเลยนะคะ พอมันโดนผิวมันก็จะทำปฏิกิริยาเป็นฟอง ฟองฟูขึ้นมานะคะ สำหรับเรานะคะ ตอนนี้เพิ่งชโลมลงไป ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแสบหน้าแต่อย่างใด ไม่ได้รู้สึกยิบยิบอะไรด้วยนะคะเราจะเว้นบริเวณดวงตาแล้วก็ริมฝีปากนะ โอเคก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้นะคะข้างขวดเขาจะบอกวิธีใช้ไว้ด้วยนะคะ ก็คือเขาจะบอกว่าเกลี่ยคลีนเซอร์ให้ทั่วใบหน้าในปริมาณที่พอดีทิ้งไว้สักพักนะคะ จนกลายเป็นฟองเนื้อละเอียดแล้วก็ทิ้งไว้อีก สองถึงสาม นาทีแล้วค่อยล้างออกด้วยน้ำสะอาด เดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้ตามที่เขาบอกข้างขวดเลย สองถึงสาม นาทีนะ เราก็จะปล่อยให้มันทำงานของมันเอง เราจะไม่ไปนวดมัน จะจะไม่สัมผัสมันด้วย เดี๋ยวรอ สาม นาทีนะคะ แล้วเราจะมาดูว่าหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้ว มันจะเป็นอย่างไรนะคะ รอสักครู่นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ก็ใกล้จะครบกำหนดเวลาที่จะต้องไปล้างออกแล้ว แต่ว่าเม็ดฟูเนี่ยมันเหมือนแบบพอใกล้ๆเวลาเนี่ยมันเหมือนมันแห้งไปเลยกับหน้านะคะ ฟูเม็ดฟูมันจะไม่ค่อยเป็นฟูแล้วอ่ะ มันก็เหมือนแบบจะหายไปเหมือนมันจะแห้งไปกับผิวเลย เดี๋ยวเราไปล้างหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกัน สักครู่ค่ะ หลังจากที่เราไปล้างหน้าเสร็จมาแล้วนะคะ เราก็จะมาขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือ คลีนซิ่ง ผิวด้วยโทนเนอร์นะคะ ว่าจะมีเครื่องสำอางหลุดออกมาไหมหลังจากที่ไปล้างนะคะ เมื่อกี้เราล้างแค่น้ำเปล่าอย่างเดียวไม่ได้ล้างด้วยโฟมอะไรเลยนะคะ ก็จะบอกตอนที่ อ่า คลีนซิ่งผักมันอยู่บนหน้าในเวลา สอง นาทีกว่าๆที่ผ่านมานะคะ ทางเราไม่มีอาการแพ้หรือว่าแสบยุบยิบหน้าอะไรคือไม่มีเลยค่ะ แล้วก็ คิดว่าน่าจะไม่แพ้นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ไม่มีอาการแสบเคืองอะไรเลยนะคะ ตอนล้างหน้าออกก็รู้สึกปกตินะคะ ดูหน้าสิวเซียนตรงนี้ก็ไม่มีเลยนะคะ เหมือนมันหลุดออกไปด้วย ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเป็นเพราะ คลีนซิ่งผักมันดูดออกไปด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันว่า มีเครื่องสำอางอะไร ติดอยู่อีกไหมนะ เดี๋ยวลองตรงบริเวณแก้มนะคะ ที่มีตอนเมื่อเช้าเราทารองพื้นแล้วก็ blush on ว่าจะมีอะไรออกไหม แก้มทั้งสองฝั่ง เพื่อนๆคะ มันไม่มีอะไรออกมาเลย มันไม่ต้องใช้โทนเนอร์เช็ดซ้ำก็ได้ดูสิเพื่อนๆ เราไม่ต้องใช้โฟมก็ได้อะอย่าลองดูคิ้วนะคะ เมื่อกี้แอบปาดคิ้วไป ว่า ดินสอเขียนคิ้วเนี่ย มันจะออกมาด้วยไหม Oh my god มันไม่มีอะไรออกมาเลยแม้แต่สักนิดเดียวอ่ะเพื่อนๆ มันออกหมดขนาดนี้เลยเหรอ มันสุดยอดมากเลยอ่ะ ไม่คิดว่ามันจะออกหมดขนาดนี้เลยนะคะ ดูสิคะไม่มีอะไรเลย คือที่คิดไว้ก็คืออาจจะแบบ แค่ล้างเครื่องสำอางออก แต่ว่ายังคงเหลือคราบเครื่องสำอางแบบพวกรองพื้นที่ติดแน่นฝังอยู่ คงเหลือไว้ แต่นี่ไม่ไม่มีอะไรเช็ดโดย cleansing Bioderma ก็ไม่มีอะไรออกมาเลยเพื่อนๆสุดยอดมากเลยนะคะ ตัวนี้ขอเป็นอีกหนึ่งไอเทมในดวงใจแนะนำ แต่ถ้าใครกลัวแพ้หรือว่ากลัวไม่ชอบนะคะ ก็ไปทดสอบกันได้ก่อนนะคะ แบบซองที่เซเว่นสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าชอบหรือถูกใจก็ฝากแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ